ลูกค้า เออเออเรียกลูกค้าสิลูก ลูกค้า จะหมดวันแล้วยังไม่มาอีกเหรอไปไหนกันหมด มีร้องไห้แล้วเร็ว เร็วเออ เรียกลูกค้า
เรียกลูกค้าให้มี
อ่ะเรียกลูกค้าเร็วลูกเรียกลูกค้าเร็ว โอ้เดินออกไปเลยพอบอกไปเรียกลูกค้าให้หน่อยเดินไปเลย เดินแล้วไปนั่งตรงประตูด้วยนะ
เอ็นดูนะลูก
เออตอนแรกนอนอยู่ก็ข้างในเนี่ย
ต้องทำงานเป็นลูกมีต้องทำงาน
เสร็จก็เดินออกไปเลย เร็วเรียกลูกค้าเร็วลูกค้ายังไม่มาเลย เออ เรียกไป เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียกเร็ว เดินผ่านได้ไงลูกค้าเร็วเข้ามาช่วยซื้อของหน่อย เร็ว เร็วเรียกลูกค้ายังน่ะ ลูกค้ามายังดูสิ ดูสิมีลูกค้าไหม ไหนดูสิลูกค้ามาหรือยังดูสิ เฮ้ยลูกค้ามายังลูกค้าเร็ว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 เรียกลูกค้าดิ เร็วเรียกลูกค้าดิลูกค้าเรียกลูกค้าดิไหนลูกค้าอยู่ไหนเดี๋ยวเรียกลูกค้าเร็ว โอ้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 โหเรียกลูกค้า ลูกค้า ไปไหนกันหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมองแม่แม่หนูเรียกลูกค้าให้แล้วนะแต่มันไม่มีใครมาสักคน เออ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 
โอ้ ไหนตัวเล็กมานี่ดิ
เออเออเออ โอ้ยออกมานั่งพอบอกให้มาเรียกลูกค้าให้หน่อยมานั่งตรงประตูเป๊ะเลยอ่ะ
มาหามีดิ มาหามีอย่างลูกมา
หนูเรียกลูกค้าให้มีอยู่บอกสิลูก
อืม
ไปเร็วเรียกลูกค้าเร็วมายัง เรียกสิมายังเออเออเรียกสิลูก โอ้ โอ้โอ้มองไปหน้าร้านด้วยโอ้ลูกค้า
อืม
ลูกค้าไล่ๆเร็ว ลูกค้าอยู่ไหนไปไหนกันหมดเร็ว ดูที่หมายังดูสิโอ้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 เรียกใหญ่เลย
เรียกลูกค้าให้มี
โอ้โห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 
โอ้เด็กดีเนาะ
โอ้ช่วยทำมาหากินลูกค้าไล่ๆเลยลูก โอ้ย มืดฟ้ามัวดินฝนก็จะตกแล้วเนี่ย จะได้ลูกค้าไหมวันเนี้ยฮะลูก เร็วเรียกเร็วเร็วเรียกเขาลูกค้าจะได้มา เออเรียกจะไม่มีเสียงจะเรียกละ ไหนเรียกลูกค้าก่อน เรียกยังลูกไหนลูกค้ามายัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงดัง โอ้เรียกจนเหนื่อยนอนแล้วเหรอโอ้นอน
เหนื่อยใจ
นอนเฝ้านะนอนคอยดูนะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วหนูเรียกนะลูก มายังดูสิลูกค้ามายังดูสิ ไหนมาเปล่าลูกค้ามาเปล่า โอ้โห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  โอ้โอ้โอ้
มาหามีดิเร็ว
นะ
ไหนมาหามีดิ
โอ้เนี่ยโอ้นี่เลยเหรอโอ้เรียกใหญ่เลย
เรียกเสร็จยัง
โอ้โหมาทำงานนะเนี่ย
ไม่ได้มาเล่นๆนะ
เรียกลูกค้าให้มีเหรอลูก ไหนมายังดูสิมายัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก่งที่สุดเลยคนสวยของม่าเนี่ย เรียกจนเหนื่อย โอ้โหเรียกแบบหอนเลยอะ โอ
เก่งมากเก่งมาก
้ เออเรียกแล้วลูกเรียกแล้ว เออเออลูกค้าเร็วเรียกลูกค้าสิ เชิญค่ะ ลูกค้าไล่ๆเร็ว มายัง มายังโอ้เลยเหรอ เมื่อกี้ชูคอขึ้นโอ้นี่เลยอ่ะ เหนื่อยแล้วเหรอลูกพอละเนาะ เนาะไม่ต้องเรียกละอ๋อเรียกเรียกอ๋อเรียกเรียกให้มี
เหนื่อยไหมลูก
น่าสงสารจังเลย